โอเค สวัสดีครับ อยู่ผมกับรายการ แอล จี ที Lookgamemingthai นะครับวันนี้จะมาอัปเดต ไม่ใช่อัปเดตสิ เออ นั่นแหละ มารีวิว Minecraft สองจุดศูนย์ นะฮะ ซึ่งมันเป็นของอังกฤษนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีอัปเดตในไทยนะฮะ ก็ลองไปหาดูดาวน์โหลดกันแล้วกันนะครับ อย่างแรกครับ อันนี้คือตัวนี้ครับ กระจกสีใหม่นะฮะ นะครับ ซึ่งทุบก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะครับ ทุบไม่แตกนะครับ แต่มันจะมีสีสันมากกว่าเดิมนะ นี่ก็จะเหมือนเดิมนะ ก็สวยงามนะครับ วันนี้เราอยู่กับน้องยูเกม น้องยูเกมสวัสดีครับ
เออมันต้องเรียกว่าน้องด้วยนะ
อ่า
เป็นยังไงไม่รู้อะนะ
โอเคครับ เราอยู่กับยูเกมแคสเกมมั่ว ไม่ใช่ละกำนะครับ
เกมมั่วก็โอเคนะอยู่เกมแค่เกมมั่วนะ
อ่า ชื่อเทพดีนะ ดูครับ
จริง
กระจกอย่างนี้นะครับ สีแดงนะ ก็ไปดูวิธีการทำ
สีมันเหมือนกับซ้ำๆกันเลยนะครับ
นี่ครับ เนี่ย ให้วางอย่างนี้ครับ แล้วแล้วเราจะได้ เออเจ้าบล็อก อืม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นบล็อก เอ้ย บล็อก ถ้าจำไม่ผิดก็เป็นบล็อก บล็อกควยน้ำหมาไอ้สัตว์ น่าจะบล็อกนี้นะครับ หรือไม่ใช่ก็เป็นบล็อกนี้นะครับ ก็ลองไปดูนะครับ โอเค เราไปดูอัปเดตต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ก็มาแล้วอีกอัปเดตหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับรายการครัวล็อกๆนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราจะมาทำอาหารกันนะครับ มีหมูชิ้นเดียวเราอยากใช้เนื้อเยอะๆฮะ คนสัตว์โคตรล็อกเลยนะฮะ
เออแล้วไอ้เนี่ยนะครับเออ
ครับ
ตัวเกมหนึ่งจุดนะครับหนึ่งจุดสองจุดศูนย์เนี่ยนะครับ
สองจุดศูนย์
เออสองจุดศูนย์นั่นนะครับ มันออกตอน April Fool Day นะครับ
ครับ
April Fool นะก็คือเออวันโกหกแห่งชาตินะครับมั้งไม่ใช่หรือเปล่าโกหกแห่งชาตินะ
น่า น่าจะนะ
ก็ในข้างหน้าเออข้างหน้าเออตอนเมนูครับเมนูครับ มันก็มีบอกไว้แล้วครับว่า April Fool ครับ
อืม เดี๋ยวรอมันออกตัวเต็มนะครับผม อาจจะมีอะไรดีกว่านี้อีกก็เป็นได้ ตอนนี้มันยังไม่มีม้านะครับ นะครับ
มันแค่แถมเออนะครับดอทจานะแล้วก็เอิม
ทูเซิร์ฟ
เซิร์ฟนะ
ธรรมดา ครับใคร
มีมอ
เอ่อ ใครที่อยาก อยากได้นะ เดี๋ยวก็ให้ใครสอนลงดี ยูเกมไหม
เอาเขาเขาแต่เขาลงเป็นน่ะนะ
ครับ ง่ายนะฮะ ก็ลองไปลงดูนะครับ ใครลงไม่เป็นก็เม้นบอกนะครับ มันก็ไม่ยากนะ พอหนึ่งก็ทำได้นะครับ นะครับ ครัวเราเสร็จหรือยังเอ่ย อืม อัปเดตนี้อาจจะงงว่าทำไมผมมาทำไอ้เหี้ยนะครับ อ่า นะครับ อัปเดตนี้คือการระเบิดของ เอ่อ เตานั่นเองนะฮะ หรือเขาเรียกว่าอะไรนะ ลืม อะไร copper copper นะ นะครับ อ๋อ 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 หลักๆ นะครับ มันเป็นการระเบิดของเตานะ เตาไฟนะครับ นะครับ โอเค นะฮะ อย่าทิ้งไว้นานนะครับ ไม่งั้นจะระเบิด ถ้าเกิดไอ้ลูกไฟมันหมดนะครับ ก็จะเป็นแบบสภาพอย่างนี้ครับ โอเคครับ แล้วก็ไปดูอัปเดตต่อไปนะครับ โอ้โอเคนะครับ แล้วก็กลับมากันต่อที่อัปเดตต่อไปครับ คือหมูนั่นเองครับ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าทำไมตัวนี้แม่งใหญ่นะครับ เออ ไอยูเกมให้ป่ะเนี่ย
ไม่ได้ให้ มันมันเป็นเองเหรอวะ
แหมนะครับ ถ้าเราให้อีกที บึ้มเลยครับแตกนะ แตกในเลยเดียวครับเราอยากให้โตเนี่ยให้มันแดกแดก ตัวเล็กยังแดกไม่ได้นะครับกินไม่ได้ดิเออปูมจะได้เนื้อหมูที่เยอะกว่านะครับ นะ ครับอืมเด้งเด้งเนื้อเด้งกันเลยทีเดียว นะครับก็แล้วก็จะเริ่มเบิ่มเบยกันได้หรือเปล่า เจอครับอืม โอ้หมูตัวใหญ่จริงๆครับเนี่ย ครับโอเคนะครับก็เวลาฆ่ามันเนี่ยใช้แครอทเรื่อยๆนะครับให้มันจนแบบท้องแตกตายนะครับ จะได้ เพิ่มเนื้อหมูที่เยอะนะครับโอเคเราไปดูอัปเดตต่อไปครับโอ้ย โอเคครับแล้วก็กลับมาต่อครับคืออัปเดตไก่นะครับคือมันมีอะไรคือขึ้นมันก็ไม่มีอะไรนะครับ ตีตีตัวไก่เนี่ยมันจะจิกทันทีครับเห็นไหม มันจะจิกเรานะครับอือหืออือหือไอสัตว์ดูครับ อ่ะมันจิกกันเองครับ ไงครับมันจิกแต่บล็อกเดียวมันไม่สามารถขึ้นได้นะครับโอ้ยโอ้ย สัตว์สัตว์ไอไก่เหี้ยทำไม ทำไมคิดว่าไก่แล้วล็อกเหรอ นะครับมันอาจจะมีอะไรขึ้นเมื่อกี้นะครับแล้วก็อ่านไม่นานก็ไปกอดูนะครับไม่ได้กอดิมาหยุดไว้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ดูอัปเดตต่อไปกันเลยนะครับไอไก่พวกนี้มันโหดร้ายครับปล่อยแม่งไปครับโอ้ย
เออมาทางนี้ครับมามาทางนี้เออเออเออ
ครับ
อ่ะฮะ
โอเคมาอ๋อไอ้บล็อกนี่ใช่ไหมล่ะที่เป็นเป็นในนั่นน่ะ นะครับวันนี้เรามาดูอัปเดตต่อไปอันนี้คือแบบ ท่านหลายคนอาจจะเห็นไอ้นี่นะครับ ครับ วิธีแก้อะไรครับ ดี เอส เอ ใช่ไหม
ดี เอส เอ
โอเคหายแหลกนั่นนี่หว่าทำไม game mode ไม่ติดวะ โอเคหายละ นึงนะครับ
จะเออไม่ไม่เกิดแล้ว
ดอกไม้ด้วยจีเกมเอ้ย นะครับดอกไม้วางนี่ปุ๊บก็กลายเป็นเจ้าหนี้นะครับ
จะเออเออตัวอะไรอ่ะ
วิธีให้อาหารนะครับก็เอา sugar cane หรือน้ำตาลนั่นแหละครับมาให้นะฮะ ปุ๊บปุ๊บ
คืออะไรอ่ะ
นะครับ ผมไม่รู้ว่าอ๋อนี่มันจะไปทำแบบว่า เวลาพวกพื้นที่อย่างเงี้ยไม่มีไม่มีหญ้าใช่ไหม นะครับ คนหนึ่งนะครับ แล้วก็แบบว่ามันจะทำให้มีหญ้านะครับถ้าเกิดให้อาหารมันหรือเปล่าลองดูนะ มันจะพ่นออกมานะครับ นะครับ มันไม่ทำ damage นะครับผม โอเคแล้วไปดูอันต่อไปเลยนะครับอันนี้ก็นะนี่ครับเห็นไหมครับ หญ้าจะเจริญงอกงามนะครับเอาไปมันไปไว้ในไร่ก็ดีนะฮะ นะครับจากไม่มีหญ้าเลยนะโอเคครับไปดูอัปเดตต่อไปครับแล้วก็มาที่อัปเดตต่อไปคือ pig ซอมบี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะถือบ้าอย่างนี้นะครับดูครับ อย่างนี้นะครับถ้าเกิดเราแบบว่าใส่อะไรที่มันยิงได้นะเป็นแบบพวกม็อบพวกอะไรเงี้ยมันจะกลายเป็นป่าเลยนะครับดูครับ นะครับแล้วอัปเดตก็คือเอ่อ pig ซอมบี้เนี่ยมันจะไม่ใช้ดาบนะครับเราจะลองมาดู damage กันนะ โหทีละสองหลอดครับ โหดใช้ได้นะหลอนแดกเลยทีเดียว นะครับ จับมือแล้วครับอยู่เกมครับ โอเคนะ นะครับโอเคครับแล้วก็ไปดูอัปเดตต่อไปไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีนะครับโอเคเจอกันนะครับ โอเคครับแล้วก็ไปดูอัปเดตนี้ครับไฟดับนะครับไฟดับ นะครับตอนแรกจะเป็นไฟแบบจ้าจ้าสว่างนะครับวิธีเติมก็อย่างนี้ครับ ครับเติมครั้งเดียวพอนะครับ นะครับแต่อาจจะดับไวแล้วแต่นะ ไปจุดตรงนี้นะฮะ ได้ครับโอเค อยู่ได้นานก่อนนะ โอเคครับ โอเคแล้วก็ดับนะครับโอเคครับ นะฮะโอเคแล้ว เราก็ขอจบ ยังไม่จบ
อย่าพึ่งอีอี
จบ จบไอ้นี่นะครับจบอะไรนะอัปเดตนี้นะครับเดี๋ยวอีกอันหนึ่งมานะครับโอ้ดูกันนะครับ